อ่าตอนนี้ มาดูแบบกับพ่อใหญ่จารย์ พ่อใหญ่จารย์ ดูแบบต้นแบบหนังสือทำวัตรสวดมนต์ ของดงกระชู อ่า อันนี้เป็นเป็นต้นแบบของเราเองนะ แล้วทีนี้เราก็จะเสริมนิดหน่อยอืมพ่อใหญ่ เพราะว่าการปฏิบัติพ่อใหญ่พ่อใหญ่จะ เน้นเน้นการปฏิบัติ การเพิ่มพ่อใหญ่แกก็เลยว่าจะเอา จะเอามาไว้ข้างหลังอ่า ไว้ข้างหลังก็คือการ จะมีอยู่ว่าการ การเดิน
การบทปฏิบัติ
อ่าในอิริยาบถ กรณีจะมี นี่การปฏิบัติ เเราจะเอาเพิ่มเติม นะครับตามเจตนารมณ์พ่อใหญ่เด้อ แล้วก็เป็นผู้จัดจัดพิมพ์นำ <laughs> แล้วดูว่าราคาจะอยู่เท่าไหร่ ราคานี้ ก็อาจจะไม่แน่นอนเพราะสี่ห้าปีก่อนเราทำมา สามสิบกว่าบาท ห้าร้อยเล่มก็ตกหมื่นเจ็ด แต่ทีนี้ถ้า ถ้าราคานี้เราก็จะเอาเป็นเป็นเจ็ดร้อยเล่ม เพราะว่าอะไร เอาไว้ที่นี่สองร้อยเล่ม แล้วก็วัดดงชูห้าร้อยเล่ม แต่เราก็มาคำนวณราคาเพิ่มอีกว่าถ้าเป็นเล่มละห้าสิบบาท จะตกอยู่สองหมื่นห้า ก็จะเอาห้าร้อยนี่มาแบ่งเป็นของดงชูสามร้อยห้าสิบ อ่านนดูของเราก็ ร้อยห้าสิบก็จะได้หนูห้าร้อย เราไม่แน่ราคานะราคาว่ามันจะเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็ปรึกษากันกับพ่อใหญ่ว่าเดี๋ยว ให้ให้มันทราบราคาแน่นอนก่อน เพราะเราต้องส่งต้นแบบไปก่อน อ่าสาธุร่วมกันกับเจ้าภาพเด้อ อ่าพ่อใหญ่สาธุนำเด้ออ่าสาธ
สาธุ
ุ อ่า